เกมข้ามหัวครับทัดประเวศกับน้องกาฟิลนะครับเกมเสิร์ฟของทัดประเวศครับ หน้าขวามาสูงๆครับ กาฟิลลากไปหน้านี้เลยครับตีบิดลูกนี้นะครับ
เป็นส่ง
วันนี้ครับทัดประเวศครับจะมา หยุดความร้อนแรงของน้องกาฟิลได้หรือเปล่านะครับ
กีฬาพร้อม
พอน้องกาฟิลนี่ชั่วโมงบินนี่เริ่มสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็ปราบมาหลายคนแล้วนะครับ
7-8
แก้มาครับเอาครับ
ลากไปน้องลากไป
เก็บแต้มได้หรือเปล่าครับกาฟิล
เป็นแต้ม
เอาครับได้แต้มครับ8-8นะครับโอ้ปลายเกมแล้วนะครับ
1,100 1,100นะ ทัดแบ่งไป500
กีฬาพร้อม8-8
8เท่ากันครับ มาครับไล่ขวา ห่างแล้วครับ ตีแก้มานะครับดู
แต้มน้องแต้มนะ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 แต้มแต้ม
เป็นแต้ม
ขยับตัวก่อนไม่ได้นะครับขยับตัวก่อนนี่โดนหลอกแน่นอนครับ ไปมา2แต้มเลยนะครับกาฟิลนะครับ การลำเลียงลูกนี่น้องกาฟิลครับ ยังทำได้ดีครับจังหวะลูกที่2นะครับเข้าใกล้เน็ตมากกว่านะครับ
กีฬาพร้อม 9-8
9-8นะครับมาครับ เสิร์ฟไล่เน็ตไปครับดูทัดประเวศครับลูก2มาได้ครับ นี่นะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่ง สวัสดีน้องซะด้วยนะครับ
สามรองร้อยเดียว
กีฬาพร้อม8-9
8-9ครับทัดประเวศครับ ไล่ขวามาครับฟิวแต่ครับอ้าวโอ้โห ลูกนี้ครับสปินมาเข้าเอวครับ9เท่ากันครับเนี่ยสูสีมากครับ
อันนี้สองรอง400 บาท
กีฬาพร้อม9-9
9-9นะครับ
ไอ้ชิ้นไอ้ดอยไอ้ชิ้นไอ้ดอย
ไล่ขวามาสูงๆนะครับมากาฟิลดูลูก2ห่างนิดนึง ตีหยอดครับ
เสีย
เดี๋ยวครับเป็นส่ง
โอ้โหทัดประเวศครับเข้ามาช้อนลูกนี้ครับ โดนหน้าอกครับ
เสียไปทั้งหลังเลยมันลากไม่เข้าหรอก
โอ้โห
มันลากไกลเองก็มองเอา
เปลี่ยนส่งนะครับ
ไปลูกหล่อไปแค่นั้นแหละ ไม่ต้องฟังพี่หรอกไปเถอะ
9-9
ไอ้หินฝ่าดอยหิน
9-9นะครับมาครับ โอ้โหตีสูงมาครับ
เป็นส่ง
ตีผิดเหลี่ยมหรือเปล่าครับลูกนี้นะครับ อุ้ยคนสวยเข้ามาชมสวัสดีน้องด้าด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เพจตะกร้อโนเนมนะครับ ไปฝึกตะกร้อมั้งยังน้องเอ๋ย เรียนมอนี่ต้องฝึกตะกร้อแล้วนะ
กีฬาพร้อม
สอบจะได้คะแนนดีๆ
9-9
9-9นะครับ ทัดประเวศมาครับทักทายน้องนุ้ยเรียวภูมาเลยน้องนุ้ยเข้ามาครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ
กีฬาพร้อม
แล้วก็เกม12แต้มนะครับ
9-9
มา9-9แล้วครับ
ตะกร้อออกเป็นส่ง
ออกข้างนิดเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม
สวัสดีป่าทัดด้วยนะครับ
9-9
9-9นะครับ เกมเสิร์ฟทัดประเวศครับ ตัดหน้าขวาสูงๆอีกแล้วครับกาฟิลกระชอกนิดนึง ไปหน้าเน็ตแล้วครับ ช่องว่างเยอะนะครับมาอยู่หน้าเน็ตแล้วนะครับจะมงไปทางไหนก็ได้นะครับ9-9ครับ
เปลี่ยนส่ง
สวัสดีพี่โตยด้วยนะครับมาครับ ติดเกี่ยวแล้วครับออกไปข้างแล้วน้องกาฟิลเอาเข้ามา ไม่ทันนะครับโอ้โหลากเสียแล้วลูกนี้นะครับ แอดคนมักตะก็ มัก
ไปหัวเสาเกิน
แอดคนมักก็ มักตะก็นะครับ
ลากเข้าไปกะว่าจะเอาตายเกิน
มิงกระบานะครับทักทายครับจากเพื่อนบ้านด้วยครับ
กีฬาพร้อม
เหนื่อยครับทัดประเวศนะครับ เอาครับ เกมเสิร์ฟทัดประเวศนะครับ
9-9
9เท่ากัน ไล่ซ้ายสูงๆมากาฟิลลำเลียงไปห่างแล้วครับลูกนี้ เอาละครับ ทัดประเวศขึ้นนำอีกครั้งครับ10-9นะครับโอ้โหสูสีเหลือเกินนะครับ
อ้าวเปลี่ยนฟังแล้วเว้ย
มีเหลี่ยมให้ คุมยกไหมครับมาเลยครับตี 3ตี 4มีแน่นอนน้องตีนะครับ
กีฬาพร้อม 10-9
10-9นะครับ ตัดหน้าขวาสั้นๆครับดูกาฟิลดูลูก2ครับไปแล้วหน้าเน็ตครับ ติดหลังเท้าตีลูก2เลยไม่เนียนครับลูกนี้แก้ไปก่อนครับกาฟิล มุดเอาหัวดูครับลูกนี้ต้องขึ้นแทนครับ ตีข้ามหัวไม่ข้ามเอาใหม่ครับ กาฟิลก็ยังลากไม่เข้านะครับ ยังอยู่ ทัดประเวศ
ได้แต้ม
ขึ้นแท่นเลยทัดประเวศนะครับ โอ้โหมุดเอาหัวอย่างเดียวครับทัดประเวศนะครับ
ถือว่าสุดยอดแล้ว
ระอุแล้วครับปลายเกมนะครับ ทักทายก็ใจมันรักด้วยนะครับ ตลาดหุ้นก็เริ่มขยับตัวแล้วครับแบบนี้นะครับ ทักทายน้องติ๊กนะครับเข้ามารับชมนะครับ เอาเป็นแมตช์พอยต์ครั้งแรกครับทัดประเวศนะครับ
กีฬาพร้อมแต้มเดียวเกม 11-9
11-9นะครับ ไปซ้ายหรือขวาครับ ลูกเสิร์ฟก็ถือว่าไม่ได้พุ่งเร็วเท่าไหร่นะครับ ยังพอรับได้นะ โอ้โหซื้อผิดทางนะครับน้องกาฟิลนะ ยังเกี่ยวได้ครับ ล็อกไว้ก่อนครับโอ้โหลูกนี้นะครับ แม่ไปยืนรอเลยครับลูกตีครับน้องกาฟิลเลือกผิดทางครับ เกือบไปนะครับ
ที่ดาวลูกเสือ
กีฬาพร้อม 9-11
9-11ครับไอเนมยังไม่หมดเรื่อง <laughs> ยังมีเสียงอยู่มันอยู่น้องกาฟิลด้วยนะครับป๋า
ได้แต้ม
มันอยู่ฝั่งกาฟิลด้วยนะครับไอเนมนะครับ ทักทายผู้บ่าวสายดงนะครับ 10-11นะครับ
กีฬาพร้อม
เอาละครับ
10-11
เอาครับเพื่อตีเสมอก่อนครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้นะครับ ไล่ขวา ทัดนี่มุดเอาหัวอย่างเดียวนะครับห่างแล้วครับ เอาละครับ เอาละตีเสมอ11เท่ากันนะครับ
เขาลากแค่นั้นแหละ
นักกบแชร์ให้หน่อยดิ แชร์ให้หน่อยดิตอนนี้
นะครับ
แชร์ให้หน่อยดิ
แชร์เฟซเหรอ
เพจ เดี๋ยวมันล็อกไปล็อกมามัน ยังไม่เกมง่ายนะ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกของน้องกาฟิล
11-11
11เท่ากันนะครับ
ไปเกมมาเลย
สวัสดีผู้บ่าวด้วยนะครับ หมดเกมนี้เลย นี่ครับยังล็อกอยู่นะครับเอาละครับ
ต่อ
น่ายืนเสิร์ฟนี้ไล่ซ้ายมัน
เป็นโอกาสของทัดประเวศบ้างนะครับ
เขาล่างนะเขาใหม่ โอ้โทรศัพท์อยู่รถเราเนี่ย
กีฬาพร้อมแต้มเดียวเกม
แมตช์พอยต์ครั้งที่2นะครับ
11-11
สวัสดีเข้าปั้นเข้าปลายด้วยนะครับ11เท่ากันนะครับครั้งที่2ทัดประเวศนะครับ ไล่ขวาอีกแล้วสูงๆมาดูกาฟิล ห่างแล้วครับห่างแล้วครับ ซื้อหน้าขวาตักเอาหัวได้ครับทัดประเวศเป็นยังไง มาหลังก็เรียบร้
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
อยนะครับ โอ้โหคู่ขี้สูสีครับสุดท้ายก็เป็นทัดประเวศครับ
ปากกาเซียนอีกแล้ว
เรียกว่าหักปากกาเซียนกันเลยทีเดียวนะครับสวัสดีพี่มาวินด้วยนะครับเข้ามาสนามไหมครับวันนี้นะครับ เอาละครับ ทักทายรวยมหาลาภนะครับก็จบเกมแล้วนะครับเป็นชัยชนะของทัชประเวศนะครับ แอดมินก็มาถ่ายช่วงปลายเกมนะครับ ก็ถือว่าได้มันนะครับ สูสีคู่ขี้เลยทีเดียวครับมีโอกาสได้แก้กันอีกนะครับคู่นี้นะครับเอาเราขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอชมคู่ต่อไปครับสวัสดีปายาวด้วยนะครับ